สุดงง สื่อของทางการมาเลเซียเข้าข้างเขมร สวัสดีครับพี่น้อง แอดและทีมงานมีข่าวมาเล่าให้พี่น้องฟังเช่นเคยครับ ฝากติดตาม กดใจ กดไลค์ แสดงความคิดเห็นของพี่น้อง กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานกันด้วยนะครับ สื่อมาเลเซียเสนอข่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย บอกว่าทุ่นเขมรที่ไทยเหยียบเป็นของเก่า แต่พอกองทัพไทยเอาหลักฐานไปแย้ง เลยแก้ข่าวให้เป็นว่าเป็นของใหม่ และไปโทษสื่อมวลชนว่าเสนอข่าวผิดพลาด ตกลงว่าผู้นำมาเลเซียที่อ้างว่าตัวเองเป็นกลางเนี่ย มันเป็นกลางใจของเขมรเลยใช่เปล่าครับ มาเลเซียปั่น fake news อ้าง เอ โอ ที ชี้เป็นทุ่นระเบิดเก่า ลงข่าวแบบนี้ไปได้ยังไง ไทยเสียหายหมด โฆษกกองทัพบกยืนยันรายงานของ เอ โอ ที ทุ่นที่ทหารไทยเหยียบขาขาด เป็นทุ่นระเบิดใหม่ แจ้งข่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย ระบุว่าทุ่นระเบิดเก่า เหตุสำนักงานมาเลเซีย เบอร์นามาเสนอข่าวผิดพลาด ล่าสุดแก้ข่าวแล้ว ทำให้สื่อไทยและสื่อกัมพูชานำมาเสนอข่าวจนเกิดความผิดพลาด ซึ่งปัจจุบันได้มีการแก้ไขให้ถูกต้องแล้ว และเมื่อตรวจสอบจากเอกสารรายงานของ เอ โอ ที คณะผู้สังเกตการอาเซียน ก็พบว่ามีการระบุว่าเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่ จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าเหตุการณ์ผิดพลาดดังกล่าวเป็นเรื่องของการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดอย่างแน่นอน โดยเบอร์นามาได้ปรับแก้ข่าวใหม่ว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่แล้ว เอียงกันชัดเจนเลยนะ มาเลเซียเนี่ยเขาคิดว่าไทยจะยอมหรือ เราไม่ยอมแล้ว ยังมีการอ้างอีกว่าอยากให้เจรจากันใหม่อีกรอบ ไม่แล้วมันหมดเวลาแล้ว ให้โอกาสมานานเขมรมันไม่ต้องการยุติ แต่มันจะเอาแผ่นดินไทย มาเลเองก็ระวังนะ แผ่นดินไทยสมัยฝรั่งเศสอยู่ในมาเลก็มีนะ ถ้าจะเอียงกันขนาดนี้ คบกันเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านี่ หรือเราจะจับมืออินโดนีเซียจัดการมาเลซะนี่ อันนี้เป็นแค่แนวคิดของแอดปะถ้าจะอุ้มกันขนาดนี้ก็ดูแลเอาใจใส่เขมรเองนะ ไทยคงไม่รับคนเขมรแล้วล่ะ จะมาทำงานที่ไทย คนไทยคงไม่จ้างแล้วล่ะ ความโกรธของพี่น้องคนไทยที่มีต่อเขมรตอนนี้ คงไม่มีวันดีกันแล้วล่ะ ลูกหลานพญาละแวกยังไงซะ ก็คงแก้นิสัยถาวรของเขาไม่หาย แต่ก็นะ ในไทยเองก็ยังมีเจ้าสัวเห็นแก่ตัว อีกเยอะที่เอาสินค้าเขมรมากดราคาสินค้าเกษตรในประเทศ เพื่อผลกำไรของตัวเอง ไม่คิดถึงปากท้องเพื่อนร่วมชาติ หลาย ๆ ครั้งที่แอดเห็นการนำเข้าและส่งออก จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการลักลอบส่งสินค้าให้กันนำเข้ามันสำปะหลังหลายร้อยตัน แต่ที่น่าสังเกตคือ ส่งออก มีทั้งน้ำมันไฟฟ้า การสื่อสาร ของใช้ต่างๆ ก็ยังพอมีให้เห็น พูดมากไปหรือเปล่าว่าแอด ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม พี่น้องคิดเห็นยังไงเม้นบอกแอดด้วยนะครับ